แจกเงินพิเศษกลุ่มเปราะบางเดือนนี้กี่บาทมีคุณผู้ชมถามมานะครับอาจไปตามข่าวให้กับวันนี้ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับจะบอกว่ามีข่าวลือเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าจะมีการแจกเงิน 1,000 ถ้วนหน้า 3,000 บ้างนะครับแล้วก็สตังค์ได้รับคำถามนี้มาโดยตลอดก็เลยไปตามข่าวนะครับปรากฏว่าในเดือนนี้พี่น้องกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่ม เด็กแรกเกิดผู้พิการนะครับแล้วก็สูงอายุเนี่ยยังได้รับเงินเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมทุกคนผู้สูงอายุได้แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมเด็กแรกเกิดยังได้600บาทผู้พิการยังได้ตามขั้นอายุนะครับอายุต่ำกว่า18ได้ 1,000 อายุมากกว่า18ได้800นะครับดังนั้นแล้วอย่าไปเชื่อข่าวปลอมนะครับที่เขาแชร์กันมาในเดือนนี้ยังไม่มีเงินพิเศษตอบเคลียร์ชัดนะพี่น้องท่านใดนะครับที่ชอบข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเปราะบางแต่ไม่รู้จะดูที่ไหนกดติดตามได้ที่ Facebook Page หรือ TikTok ข่าวสตางค์มีเดียแต่ถ้าใครไม่เล่น Facebook ไม่เล่น TikTok นะครับสตังก็ยังทำข่าวให้คุณทางหน้าจอ YouTube ใครที่เพิ่งดูครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องสตางค์มีเดียแล้วกดกระดิ่งด้วยจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับแล้วเจอกันใหม่ในข่าวหน้าครับ